วันนี้ช่วงเช้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 180 ชุด ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ณ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 445 อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ประกอบด้วย กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 445 ชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่ 4405 และ 4406 หมวดเฉพาะกิจรักษาความปลอดภัยสนามบินเบตง หน่วยตชด 445 สถานีตำรวจภูธรเบตง กองร้อยป้องกันชายแดนที่ 1 อาสาสมัครรักษาดินแดน และชุดคุ้มครองตำบลอำเภอเบตง หน่วยกำลังด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ มีภารกิจหลักในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ให้แก่ประชาชนทั้งอาชญากรรมปกติ และภัยด้านความมั่นคง ปัจจุบันมีแนวทางในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเจ้าหน้าที่ และอาสาสมัครประจำพื้นที่ เพื่อรองรับนโยบายรัฐบาลในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ในช่วงบ่ายองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 110 ชุด ไปมอบให้แก่ราษฎรชุมชนบ้านบ่อน้ำร้อน ตำบลตาเนาะแมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ประกอบด้วย ชุมชนพหุสังคม ไทยจีนมุสลิม ชุมชนบ้านบ่อน้ำร้อน กองพันราษฎรอาสาสมัครรักษาเมืองเบตง หรืออรม.เบตง และไทยอาสาป้องกันชาติ หรือทสปช.บ้านบ่อน้ำร้อนเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวแห่งแรกๆของอำเภอเบตง โดยมีบ่อน้ำร้อนและสวนไม้ดอกเมืองหนาว อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทั้งเป็นหมู่บ้านประเพณีวัฒนธรรมต้นแบบ และเป็นแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญของอำเภอเบตง เช่นแหล่งเลี้ยงไก่เบตง ปลานิล และปลาจีน ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปติดตามการดำเนินงานของกลุ่มขยายผลไม้ดอกทานโต อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่หมู่ 5 ตำบลทานโต อำเภอทานโต จังหวัดยะลา มีนายธำรงศักดิ์ชมนุมมณี เป็นประธานกลุ่ม มีสมาชิกจำนวน 9 คน มีพื้นที่ปลูกไม้ดอก 7 ไร่ เริ่มกิจกรรมการปลูกไม้ดอกเมืองหนาว และไม้ดอกไม้ประดับเพื่อการค้า เมื่อปี 2562 เดิมครอบครัวมีรายได้จากการปลูกพืชหลัก คือทุเรียน และทำเกษตรผสมผสาน ต่อมามีความสนใจปลูกไม้ดอกชนิดต่างๆ และได้ไปศึกษาดูงานณศูนย์บริการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ทำให้มีโอกาสเข้าร่วมเป็นเครือข่ายการปลูกไม้ดอกในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปัจจุบันปลูกดอกปทุมมาจำนวน 24 สายพันธุ์ ดอกดาวเรือง และดอกเบญจมาศ มีผลผลิตตลอดทั้งปี